3 สิ่งนี้ฮะที่อาร์เซนอลจะชนะซิตี้ในวันนี้ครับ 3 สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ครับ เสียงเชียร์ครับ เล่นในบ้านครับ แฟนบอลคนที่ 12 ครับ ต้องโห่ร้อง ต้องตะโกนเชียร์ ต้องแบบกระตุ้นปลุกเร้า ให้นักเตะชุดนี้แม่งวิ่งเป็นม้าดีด คือใส่ให้ยับเลย คืออาร์เซนอลมันไม่มีอะไรให้ต้องกลัวซิตี้แล้วครับตอนนี้ผมบอกเลยขุมกำลังเนี่ยไม่ได้เป็นรองซิตี้เลยครับ สู้ได้เลยนะครับผมนะอันนี้คือข้อแรกครับเรื่องเสียงเชียร์แฟนบอล ข้อที่ 2 จุดอ่อนของซิตี้ครับแบ็กซ้ายขวาครับด้วยความเร็วด้วยความพลิ้วของมาดูเก้และก็เอเซ่ผมเชื่อว่าจะสร้างปัญหาให้ได้มากๆเลยครับกับเด็กที่เล่นแบ็กซ้ายนิโก้โอเลลี่เนี่ยสร้างปัญหาแน่ครับนิโก้โอเลลี่เนี่ยจะต้องเจอใครจะต้องเจอกับมาดูเอเก้มึงไหวปะล่ะเร็วจี๊ดขนาดนั้นนะมาดูเอเก้นี่แม่งเร็วจัดเลยอะเร็วแบบจัดๆเลยอะเอาอยู่ก็ให้รู้ไป <laughs> มึงโดนพาทัวร์แน่วันนี้ฉะนั้นเนี่ยกุญแจ key มันอยู่ที่มาดูเอเก้ครับฝั่งขวาแล้วก็กุญแจมันอยู่ที่ key ฝั่งซ้ายด้วยนั่นคือเอเซ่ครับเอเซ่เจอใครเอเซ่เจอคูซานอฟและคูซานอฟเนี่ยไม่ใช่เป็นแบ็คธรรมชาตินะครับเป็นเซนเตอร์ฉะนั้นถ้าอาร์เซนอลเนี่ยจะชนะซิตี้ขยี้ให้หนักๆเลยครับโดยเฉพาะทางริมเส้นครับเจาะเลยครับจะซ้ายจะขวาเลือกเอาเลยฮะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับด้วยคุณภาพทีมตัวนี้อาร์เซนอลมันสมบูรณ์กว่าปืนสมบูรณ์กว่าครับแล้วมีจุดอ่อนครับซิตี้นี่คือแบ็กซ้ายและแบ็กขวาครับโจมตีตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวจะได้ประตูสิทธิ์ล้างครูด้วยหลังๆถูกต้อง สี่นัดหลังสุดที่เจอกันนอนชนะ2เสมอ2ครับไม่แพ้เลยฉะนั้นนัดนี้ผมบอกเลยก็ได้จะไปอีกหนึ่งนัดหัวใจ key เกมรุกของอาร์เซนอลวันนี้นะที่จะชนะซิตี้ได้คือปีกครับสองข้างนี้ฮะมาดูเอเก้กับเอเซ่หรือจะปาตีเนลี่หรือทอสซาก็ได้ไม่รู้นะขยี้คูซานอฟขยี้โอเลลี่เลยครับและข้อที่3ฮะอาร์เซนอลวางใจได้ครับเปราะหนึ่งเลยเพราะว่าตัวอันตรายของซิตี้ความจริงมันจะมีมากกว่านี้จะรุนแรงกว่านี้อาร์เซนอลจะลำบากกว่านี้ครับถ้าเกิดเขามีโอมามามูสด้วยถ้ามีโอมามามูสเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ฮาแลนด์ยิงประตูได้คนเดียวนะมันจะมีมามูสอีกตัวหนึ่งอาร์เซนอลจะลำบากอย่างฮาแลนด์เนี่ยมันจะค้ำหน้าถูกป่ะแต่มามูสเนี่ยมันจะเป็นตัวสอดเข้ามายิงมันจะเป็น second striker เป็นกองหน้าตัวที่2อ่ะวิ่งสอดเข้ามายิงแต่ตอนนี้เขาไม่มี second striker ครับหมายความว่าความอันตรายมันก็แค่อยู่แค่ฮาแลนด์ครับมากันเยสกับซาลิบาแซนด์วิชได้เลยฮะแซนด์วิชไอฮาแลนด์ได้เลยแล้วผมเชื่อว่าเอาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่มีลายันเชอร์กี้ด้วยไอตัวนี้ก็ตัวอันตรายผิวจัดเลยไม่เป็นลูกจงลูกจ่ายลูกยิงอ่ะตัวนี้ไม่มีไอตัวใหม่นี้ไม่มีก็ความอันตรายก็ลดน้อยลงไปอีกเนี่ย3ข้อนี้ฮะพี่เชื่อว่าเกมในค่ำคืนนี้อาร์เซนอลจะชนะซิตี้ได้ครับถ้าใครคิดว่าชนะได้ใครคิดว่ามันน่าจะเป็นไปตามนี้กดเลข3ให้พี่หน่อยฮะกดมาหนักๆเลยครับและนี่คือ3เหตุผลครับที่อาร์เซนอลที่พี่บอกว่าจะชนะซิตี้ในวันนี้ครับและคืนนี้เดี๋ยวพี่จะช่วยเชียร์ครับยังไงพี่ฝากอาร์เซนอลปืนใหญ่กระบอกเนี้ยพี่ฝากล้างแค้นแมนซิตี้ให้พี่ด้วยครับจัดไปครับ